ทู เจ Handmade Knitting และ Crochet สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ทู เจ Handmade Knitting และ Crochet สอนถัก Knitting How to Knit Sweater เก้า Part สอง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปกันนะคะ สอนถักเสื้อกั๊ก knitting จาก pattern sweater เก้า จากคลิป part ที่หนึ่งก็จะได้รู้เกี่ยวกับการขึ้นต้นห่วง สำหรับคลิปนี้ก็จะมาถักลายตัวเสื้อกันนะคะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนเข็มไม้ knitting นะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว เราก็จะเริ่มการถักลายตัวเสื้อกันนะคะ โดยเริ่มแรกเราจะถัก knit นะคะ knit คือการแทงลงนะคะถักไปตามจำนวนของห่วงใน pattern นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น purl หรือแทงขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ c2b นะคะ ก็คือไขว้หลังสองห่วง เราจะมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือเป็นเข็ม knitting ไม้ knitting นะคะ วางไว้ข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง สองห่วง อันนี้คือ c2b หรือเรียกว่าไขว้หลังสองห่วงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักนิดต่อไปนะคะ ถักอีกห่วงหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนำสองห่วงที่อยู่หลังไม้ knitting นี้นะคะ ใส่เข้ามาในเข็ม ใส่เข้ามาในไม้ knitting ที่เราจะถักนะคะ แล้วเราก็ถักนิดต่อไปนะคะ อันนี้คือ c2b นะคะ ต่อมาเราจะถักลาย c2f นะคะ หรือว่าไขว้หน้าสองห่วง เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่า รอบนี้สองห่วงจะอยู่ที่หน้าไม้ knitting นะคะ หนึ่ง สอง สองห่วง วางไว้ข้างหน้านี้นะคะ แล้วเราก็ไปถักสองห่วงถัดไป นิดสองครั้งนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาเลื่อนห่วง สองห่วง แล้วก็ถักนิดอันนี้คือ c2f นะคะ หรือไขว้หน้า ไขว้หน้าลายจะไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนไขว้หลังลายจะไปทางด้านขวามือ ถักตามแพทเทิร์นจนได้ความยาวของตัวเสื้อที่ต้องการค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ clip หน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาด clip ต่อไปกันนะคะ